เดือนเมษายนนี้เราจะเจอกับอะไรบ้างไปดูกัน อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ กิจกรรมของเดือนเมษายนนะฮะมาแล้วนะฮะนี้เป็นอินโฟกราฟิกของOfficial นะครับ Pokemon Go App นะฮะ Twitter Pokemon Go App นะครับ อันนี้เป็น คอนเทนต์นะฮะของเดือนเมษาที่เราจะได้พบเจอนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ จริงๆเมื่อวานแล้วล่ะนะครับบอส5ดาวนะฮะจะเป็นลูเกีย ตั้งแต่เมื่อวานนะฮะวันที่28จนถึงวันที่11เลยนะฮะจะเป็นลูเกียนะครับ แล้วก็ หลังจากวันที่11นะครับ ตอน 10 โมงนะฮะก็จะเปลี่ยนนะฮะเป็นแลนโดลอสนะครับแลนโดลอสนะครับนี่ใครติด quest แลนโดลอสมาแล้วนะฮะจะอยู่ถึงวันที่17นะครับซึ่งก็จะตรงกับวันสงกรานต์เราพอดีนะครับก็อาจจะได้ตีกันน้อยหน่อยเพราะผมก็ไม่อยู่นะครับ แล้วก็ เทปูบูลูนะครับในวันที่17ถึงวันที่2นะครับตัวนี้ มี shiny นะฮะ ผมไม่มีนะครับ บอสตัวใหม่จะเริ่มนะฮะตั้งแต่ 10 โมงนะฮะแล้วก็จบ 4 ทุ่ม นะ จบ 10 โมงของอีกวันหนึ่ง นะครับ Mega Raid ครับ Mega Raid นะฮะจะมีเมกาอาราคาซามจะตั้งแต่วันที่28ถึงวันที่4นะฮะเมกาลปนีตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่11นะครับ เมกาบาสตอยนะฮะวันที่11ถึงวันที่17นะครับแล้วก็เมกาสโลโบครับ ตั้งแต่วันที่17ถึงวันที่2นะครับถ้าชอบก็หาตีกันได้นะฮะผมไม่ค่อยได้ตีเมกาเลย นะครับ หาหินเมกาได้จากการทำ quest เอานะฮะมีเป็นพันสองพันเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ตีจริงๆนะฮะ แล้วก็ รางวัลงานวิจัยนะฮะรางวัลงานวิจัยครบ7วันถ้าเราทำวิจัยนะฮะทำ quest ครบ7วันเราจะได้รางวัลใหญ่นะฮะโดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่1เมษายนจบไปจนถึงนู่นเลยครับ ไอ้1มีนา นะครับไปถึงนู่นนะครับ เดือนกรกฎาคมไหม นะฮะ ก็จะได้นะฮะพาราแซกนะฮะ พินเซอร์สนอแลกนะฮะจีเบลฟูฟูนะครับแล้วก็กูมี่นะครับ น่าได้หน่อยก็น่าใช้หน่อยก็มีกูมี่นะฮะจีเบลแล้วก็สนอแลกนะครับ ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับปิ่นสีเนี่ยนะครับ รอเมกานะฮะ เสร็จแล้วก็มาดูอีเวนต์ครับ นะอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมที่เราจะเจอตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ก็จะมี Spring into Spring นะครับ กิจกรรมฤดูใบไม้ผลิป่ะ นะฮะจะเริ่ม วันที่ 4 เมษายนจนถึงวันที่ 10 กิจกรรมนี้ก็จะปล่อยนะครับโปเกมอนสวมดอกไม้นะครับ พวก อะไรนะไอ โทเกคิสนะฮะทั้ง 3 ร่างรวมถึงร่าง baby นะฮะฟักไข่มาได้ดอกไม้บางอะไรบ้างปีก่อนนะ ลปนีอะไรเงี้ยใส่ดอกไม้นะฮะอันนี้แล้วแต่ปีนี้ไม่รู้อะไรนะฮะก็ต้องมาลุ้นกันวันที่ 4 ซึ่งกิจกรรมน่าจะประกาศ ในเร็วๆนี้นะครับก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนี่ นะฮะ ก็กิจกรรมจะเป็นวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะครับนี่คงเก็บโปเกมอนสวมดอกไม้แหละเชื่อผม Elite Raid ครับ Elite Raid ก็จะเป็นการตีบอสนะฮะเป็นบอสพิเศษรอบนี้น่าจะเป็นเรจิไฟฟ้า นะครับ นะฮะเรจิไฟฟ้า จะเป็นวันที่ 9 นะครับตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 5 โมงเย็นเลยมั้งจะมี Elite Raid เนี่ยนะครับจะตีเป็นรอบๆนะฮะรอบ 11 โมงรอบ 2 โมงรอบ 5 โมง นะครับทั้งหมด 3 รอบใน 1 วันนะฮะ Elite Raid ก็ไม่สามารถเชิญได้นะครับไม่สามารถใช้บัตรรีโมทได้นะครับ แล้วยิมที่จะเป็น Elite Raid นะครับ ก็ จะเป็นยิมที่อยู่ในสวนซะเป็นส่วนใหญ่ลองไปสำรวจนะฮะรอบบ้านไปคลิกในยิมนะฮะบนมุมซ้ายจะมี คำว่า EX Raid นะฮะยิมนั้นจะเป็น Elite Raid นะครับซึ่งจะมาเวลาไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Mystic Hero นะครับกิจกรรม Mystic Hero อันนี้ยังไม่เคยนะฮะ ก็จะเริ่มซะทับงานเรางาน อะไรนะงาน สงกรานต์เราเลย นะครับจะเริ่ม 13 ถึงวันที่ 17 นะครับ แล้วก็ April นะฮะเมษา Community Day เดือนเมษาวันที่ 15 นะฮะก็ประกาศไปแล้วเนาะเป็นโทเกคิสนะครับ แล้วก็โทเกติกไม่ใช่โทเกคิส แล้วก็ Sustainability นี่ Sustainability ในวิง สัปดาห์แห่งความยั่งยืนนะครับปีที่แล้วก็ปล่อย อุรังอุตังมานะ ยูเลอะไรนะยูเล ยูเล ยูเลยูรันนะยูตันอะไรสักอย่างนะครับ ก็จะปล่อยพวกโปเกมอนที่เป็นในป่านะครับเป็นพืชซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ นี่ นะฮะก็จะเริ่ม วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 นะใครยังไม่มียูเลยูตันนะ ไอโปเกมอนที่เป็นอุรังอูตังถือพัดอะนะครับก็น่าจะมาในกิจกรรมนี้นะครับ Limit Research อันนี้ไม่รู้อะไรนะครับวันที่ 23นะฮะแล้วก็ Community Day Classic วันที่ 29นะฮะก็ บอกยังนะฮะยังไม่ได้บอกตัวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดกิจกรรมแต่ละอันเนี่ยนะแยกย่อยไปผมมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี Raid Hour นะครับ Raid Hour ก็จะจัดทุกวันพุธนะครับ Raid Hour ก็จะจัดทุกวันพุธเวลา6โมงจนถึง1ทุ่ม นะฮะก็จะเป็นเวลาที่ผมมาไลฟ์ตีบอสนั่นแหละนะครับ ก็เริ่มวันนี้เลย นะฮะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีนะครับ Raid Hour นะวันที่9วันนี้แล้วก็มีอีกทีคือวันที่5อันนี้เราก็จะได้ตีลูเกียอีกรอบหนึ่งผมก็จะพยายามจะมาไลฟ์ วันทุกวันพุธนะครับ แล้วก็แลนโดลอสครับวันที่12นะครับเทปูนะฮะบูลูวันที่19และ26นะครับ Raid Hour จะจัดทุกวันพุธนะครับ <coughs> นะฮะก็ใน1เดือนก็จะมี4ครั้งนะ Spotlight Hour ครับ Spotlight Hour ก็จะเป็นเหมือน mini Community Day นะครับ แต่ว่า rate shiny ไม่เปลี่ยนนะครับ rate ปกตินะครับก็จะ6โมงถึง1ทุ่ม Spotlight Hour จะจัดทุกวันอังคารนะครับ Raid Hour จะจัดทุกวันพุธนะครับ วันที่4นะฮะจะเป็น XQ นะครับตัวนี้ แล้วก็วันที่11เป็น Shelder นะครับวันที่18เป็น Trapinch นะครับวันที่25เป็น Tangela 2ตัวนี้น่าเก็บนะครับเอาไป PVP ได้นะครับ ตัว2ตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็เก็บหาชัยนง shiny ไป นะครับSQ ก็จะมีร่างอาโรล่าด้วยนะครับแต่ไม่ค่อยปล่อยเลยก็เก็บ candy ไว้ก่อนครับเผื่อไว้อัพตัวเนาะ เพราะว่า วัน XQ เนี่ยจะ candy 2เท่านะฮะอันนี้ก็ จากการจับอันนี้ candy 2เท่าจากการลบ แท็บปิ้นก็จะเป็น XP 2เท่าจากการพัฒนาร่างแล้วก็ที่น่าเล่นมากที่สุดก็คือเทเจล่านะครับวันที่25จะได้ status 2เท่าจากการจับโปเกมอนนะครับ หลักๆเดือนหน้าเราจะมีประมาณนี้ครับแต่ว่ากิจกรรมแยกย่อยนะครับต่างๆเดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกทีนึงอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยละกัน นะครับ หลักๆของ ตอนนี้เราก็จะตีลูเกียแล้วกันนะครับ ลูเกียน่าเก็บ แลนโดลอสนะฮะฟอร์มนี้ก็น่าเก็บนะฮะเอาไปใช้งานได้ PVP ได้นะฮะเทปูก็ไม่เท่าไหร่นะครับน่าหลักๆก็น่าเก็บ2ตัวนี้เดี๋ยวเริ่มวันนี้เลยนะฮะจะ PVP กันนะฮะกดไลค์กันไว้ด้วยนะครับ เวลาผมปล่อยคลิปมาช่วยกดไลค์กันหน่อยนะครับเพราะว่า ยอดตกเหลือเกินนะครับยอดดูยอดอะไรตกมากเลยนะฮะช่วยกลับไปดูคลิปเก่าๆบ้างก็ได้นะครับ <laughs> นะฮะ ถ้าใครดูคลิปนะฮะขอให้ได้ shiny ลูเกียวันนี้นะฮะถ้าใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny IV 100ไปเลยครับลูเกียวันนี้กดไลค์กดไลค์กดไลค์เลยนะครับนะถ้าใครคอมเมนต์มานะฮะก็จะเป็นที่ดีใจอย่างยิ่งว่ามีคนมาตอบโต้ ในคลิปของผมนะครับนะคอมเมนต์ให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆอะไรก็ได้นะครับหรือจะด่าก็ได้แต่อย่าแรงนะฮะหัวใจค่อนข้างอ่อนแอครับ <laughs> อ้าวอย่าลืมกดไลค์กันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ